ไม่ต้องวิเคราะห์กันจัดมาให้แล้วครับสามคู่เน้นๆที่น่าใส่หนักและน่าเทหน้าตักในค่ำคืนนี้ครับมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเมื่อวานนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ตามผมในหน้าช่องนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันครับเกือบมาเต็มระบบเลยครับสำหรับหน้าช่องของเรานะครับหลุดตัวเดียวเลยเมื่อวานครับน่ะเป็นคุยาบ้ากับฟลาเมงโกที่หลุดไปเนาะเสียดายจริงๆครับสำหรับตัวนี้ครับมาลัวครึ่งหลังครับแต่ตัวเน้นตัว วี นะครับน่ะแล้วก็ตัวเทหน้าตักที่วางไว้ให้ เอฟ ซี ในหมู่บ้านครับแนวทางบอลลองครับไว้ใจ Guneasport ได้เลยครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นรองครับอย่างนูเบลนาเซ่นะครับไม่แพ้ขาดถึงสองประตูและก็ให้ลองครับอย่างแอลิโกมิไนโรครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยใครที่ได้ตามไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันครับเมื่อวานโครงไก่สามนะครับหลุดโอ้โหชุดละตัวเลยครับเสียดายจริงๆเดี๋ยววันนี้มาจัดให้ใหม่ละกันนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรไว้ให้ในหมู่บ้านเองเนี่ยง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำอธิบายให้อยู่ครับรบกวนอ่านเล็กน้อยและเปิดประตูนะครับมาเจอผมในบ้านได้เลยครับคู่แรกวันนี้นะครับจะไปลุยที่ศึกฟุตบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกได้เลยครับโบโตซานี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกดันสเตโอบูคาเรสต์นะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผลงานการเล่นในช่วงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าโบโตซานี่นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ตามนะครับคือพวกเขาเองเนี่ยสะดุดแล้วก็แพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินนะครับวันนี้เองเนี่ยมันจะสเตโอบูคาเรสต์นะครับที่ผลงานช่วงนี้เองเนี่ยกำลังร้อนแรงเหมือนกันนะครับคือคู่นี้เจอกันที่ไลเองเนี่ยสเตโอบูคาเรสต์นะครับที่เก็บใช้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินครับแต่ความพร้อมและฟอร์มการเล่นในวันนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับบูคาเรสต์เองเนี่ยช่วงหลังเริ่มสะดุดให้เห็นนะครับเวลารับบทเป็นเกมเยือนแล้ววันนี้ตัวหลักเองเนี่ยยังไม่ได้กลับมาหลายๆตัวเหมือนกันครับแล้วก็มีตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันวันนี้วัดใจเลยครับหลายๆคนวันนี้มองสเตโอบูคาเรสต์ครับผมมองดูแล้วครับโบโตซานี่วันนี้มีดีในบ้านครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่นอนครับคู่นี้ให้ลองครับโบโตซานี่เนี่ยหนึ่งช่วงตัวได้เลยไม่เจ้าก็เจครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่สองนะครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับ ยู เอ อี นะครับ Professional League ได้เลยครับเจ้าบ้านนะครับอย่างอันโอรูบานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยว่าอันไอนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงผลงานในตอนนี้ต้องบอกว่า อันโอรูบาเองเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นเข้ามานะครับผลงานเนี่ยไม่ดีเลยครับเวลาแพ้เนี่ยคือแพ้แบบเละเทะมาโดยตลอดเลยวันนี้มาเจออย่างอันไอครับอันไอเองเนี่ยโปรแกรมมันอาจจะทีหน่อยเนาะในช่วงหลังเองเนี่ยเพราะว่ามีทั้งบอลถ้วยบอลลีกอีกนะครับแล้วก็ช่วงพักเบรกทีมชาติก็ได้พักมาหลายๆตัวพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้เรื่องโจทย์ในการเปิดขึ้นมาของไอไอเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่สวยเหลือเกินนะครับต่อให้รับบทเป็นเกมเยือนแต่กระแสมันเนี่ยค่อนข้างที่แรงมากๆครับผมเชื่อเลยว่าอันไอวันนี้เองเนี่ยมีโอกาสนะครับที่บุกมาจะถล่มนะครับอันโอรูบาเนี่ยต่ำๆเลยสองประตูมีแน่นอนครับคู่นี้ให้เชียร์อันไอได้เลยครับและคู่ที่สามในวันนี้ครับเป็นบอลเช้าเนาะอาร์เจนตินานะครับพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนะครับเป็นลิดาวาเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกด้านลิเวอร์เพลครับคือคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในตอนนี้ต่างชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับคุณภาพของทีมและผู้เล่นในปีนี้ลิเวอร์เพลดูดีกว่าในทุกอย่างเลยถึงแม้วันนี้ลิเวอร์เพลนะครับจะออกรับบทเป็นเกมนี้ก็ตามแต่กระแสพวกเขาถือว่ามาค่อนข้างที่ดีมากๆครับลิเวอร์ดาเรียเองเนี่ยเสียต้นหลักไปเยอะครับวันนี้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เป็นรองค่อนข้างที่สูงมากๆครับคู่นี้วัดใจครับ ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับผมมองว่าบุกมาวันนี้จะเฉือนลิวาดาเรียได้แน่นอนครับคู่นี้เฉือนลิเวอร์พูลได้เลยครับก็จบกันไปนะครับสำหรับสามคู่วันนี้นะครับตัวแรกเองเนี่ยให้ลองโบโตซานี่ครับไม่เจ้าก็เจครับตัวนี้ให้ลองไปที่หนึ่งช่วงตัวได้เลยครับและคู่ที่สองเองเนี่ยผมให้มองนะครับด้านทีมเยือนอย่างอันไอได้เลยครับคุณภาพของทีมผู้เล่นเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากครับวันนี้วัดใจอันไอได้เลยครับผมมองว่าสองประตูวันนี้ไม่น่ายากครับและคู่ที่สามครับมองด้านทีมเยือนครับอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับใครชอบก็ตามกันมาได้เลยครับเมื่อวานวางไว้ให้หน้าช่องนะครับสามคู่หลุดตัวเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้รอจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับนะวันนี้ก็บอกเลยว่าผมจัดมาให้เน้นๆเลยครับสำหรับ เอฟ ซี หน้าช่องนะครับผมรับประกันเลยว่าวันเนี้ย ถ้าเอาไปเน้นตามผมหน้าช่องเนี่ย ไม่หวานเนี่ยให้มากระโดดทีมหน้าผมได้เลยครับเนี่ยก็เมื่อวานผมก็จัดหนักจัดเต็มให้ เอฟ ซี ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีครับโอ้โห ตั้งแต่รอบเย็นครับรอบหัวค่ำชลบุรีครับ ทั้งบนทั้งรองแรกรองเต็มนะครับหวานหวานช่ำๆกันไปเลยครับแล้วผมไม่กดเสมอกับชนะด้วยนะเมื่อวานชลบุรีนะครับใครได้ตามผมเองเนี่ยในบ้านนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยส่วนตัวเน้นตัววีที่วางไว้ให้ครับบอลรองครับหวานหวานช่ำๆเลยครับนูเบลนาเซ่นะครับแล้วก็ลองนะครับอเลมิไนโลนะครับเนี่ยในบ้านครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับหวานหวานช่ำๆกันไปอีกใครที่อยากสดชื่นแบบนี้และไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรไว้ให้ครับง่ายๆเลย หน้าโปรไฟล์จะมีคำอธิบายไว้อยู่ครับรบกวนอ่านเล็กน้อยและมาเจอผมในหมู่บ้านได้เลยครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวคืนวันศุกร์จัดให้แบบจุกๆอีกครับสวัสดีครับ